สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมพบกับรายการพากินพาฟินและผมแม็กอิสรินหมัดป้องตัว เรียกอัสฮัดก็ได้ครับ วันนี้จะพามาชิมอาหาร อีสานฮาลาลด้วยคำแนะนำจากแฟนเพจที่เคารพนะครับ แนะนำมาให้ลองมาชิมที่ร้านเพชรมุสลิมปลาเผา หิวแล้วใช่ไหมไปกันเลย สำหรับการเดินทางมาที่ร้านเพชรมุสลิมเมี่ยงปลาเผานะครับ สะดวกมากเลย เราสามารถ search จาก Google Map นะครับ แล้วก็พลอตจุดปักหมุดมาที่ร้านเพชรมุสลิมปลาเผาเกลือระเบิดได้เลยนะครับ หรืออธิบายคร่าวๆนะครับ ถนนเส้นนี้ เป็นถนนเรียกว่า กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับ จะเป็นถนนที่เชื่อมตรงถนนเอ่อศรีนครินทร์นะครับ เชื่อมมาทางที่จะเข้ามากรุงเทพกรีฑาแต่ว่าเป็นตัดใหม่แล้วก็จะวิ่งตรงไปทางร่มเกล้านะครับ ไปไปยาวเลยนะครับ ดังนั้นก็จากถนนศรีนครินทร์แล้วกันนะฮะวิ่งมาปุ๊บ จะมีทางโค้งขึ้นสะพานเพื่อให้เลี้ยวเข้ามาทางฝั่งกรุงเทพกรีฑานะครับ ลงมาก็ตรงยาวมามุดอุโมงค์มานะครับ มุดอุโมงค์มาขึ้นจากอุโมงค์มาแป๊บนึงนะครับ เอ่อมาเรื่อยๆระหว่างทางก็จะเห็น ด้านนี้ร้านอยู่ทางขวามือฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ต้องไปกลับรถกลับรถใต้สะพานข้ามแยกนะครับ น่าจะเป็นแยก วงแหวนกาญจนาภิเษกถนนแล้วข้ามกลับใต้สะพานข้ามแยก แล้วก็มาจอด หน้าร้านได้หรือว่าเข้าไปจอดด้านในได้นะครับ การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะครับหวังว่าคงจะมากันถูกนะครับ วันนี้เราพาลูกเพจ มาชิมอาหาร อีสานฮาลาล ที่ร้านเพชรมุสลิมเมี่ยงปลาเผา มาร้านเมี่ยงปลาเผา เราก็ต้องสั่ง signature ของทางร้านเขานะครับ ก็คือเมี่ยงปลาเผา อันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ จริงทางร้านมีให้เลือก ปลานิลกับปลาทับทิม แต่ว่าวันนี้เราเลือกปลาทับทิมน้ำจิ้มดูดีนะครับ มีสองสีสองแบบ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะครับ ถัดไปที่สั่งนี่ ตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มมาทั้งลูกเลยแบ่งครึ่งมา แล้วก็มีใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นพิเศษของทางร้านเป็น signature ของทางร้านนะครับ ในส่วนต่อไปนี่เนื้อย่างนะครับ ย่างมา มีสีชมพูนิดๆด้วยนะฮะประมาณว่า medium ย่างมากำลังดีไม่สุกเกินไปนะครับ เราต้องมี น้ำน้ำมาซดกันหน่อย นี่ ต้มแซ่บเนื้อนะฮะ ใส่เครื่องต้มยำมาอย่างจุใจเลยนะฮะ ครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เริ่มเลย เอานี้ก่อนนะครับ ขอชิมน้ำน้ำก่อนแล้วกันนะฮะ ค่อนข้างจะรสกลมกล่อมนะครับ มีความ มีมิติของรสชาติที่ใส่พริกป่นไป ไม่ได้เผ็ดรุนแรงนะครับมีความ เปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากเลยกำลังดีอ่ะ ให้ลองชิมเนื้อบ้าง อืม เนื้อก็ต้มมาเปื่อยนุ่มนะครับแต่พอได้เคี้ยวนะก็สดน้ำชื่นใจอ่ะ ให้เรามาชิม ตามข้าวโพดบ้างนะครับ มาดูกันว่ามีใส่มะเขือเทศนะครับเป็นมะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็กสีสันสดใสสวยงามแล้วก็มี ถั่วฝักยาวหั่นมานะครับ จริงก็รู้สึกอยากกินตามมะละกอเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเรากินข้าวโพดก่อนให้พอจะสั่งมาเพิ่ม รสชาติไม่เผ็ดมากเราสั่งไม่เผ็ดนะครับ น้ำยำแบบกลมกล่อมนะครับ ขออนุญาตกินไข่แข็งนิดนึง สายเข้ากันนะครับ ชอบตรงที่มี เมนูเหมียวพานี่แหละดู ดูแบบเหมือนราคาสูงขึ้น อืม กลมกล่อมกินง่ายครับ อ่ะ ต่อไปเรามาชิม เนื้อย่างบ้างโอ้โห เนื้อย่างแบบ ดูเขาย่างแบบสีสันสวยงามมากเลยนะครับ มีมันแทรกเดี๋ยวว่าต้องเคี้ยวนิดนึงมั้งเดี๋ยวเปลี่ยนชิ้นดีกว่า อันนี้อ่ะนี่ประมาณนี้ นี้นะครับ จิ้มแล้วก็มีข้าวเหนียวสักนิดนึง มาคู่กันนะครับ จานผมเอง อืม ก็ย่างมาได้บอกว่ากำลังดีนะครับ เนื้อสีชมพูเลย น้ำจิ้มก็ ค่อนข้างจะแบบรสชาติกลมกล่อมนะครับไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับ แต่ว่าทางร้านเขาบอกว่าถ้าชอบแบบไหนก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพระเอกเหมือนกันนะครับเรา ปกติไม่ค่อยกินปลาเผาเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะแบบว่าเรามาดูไว้ว่า รอรอสักนิดนึง ใช่ไหมพอทำกันประมาณนี้ไหมเกลือหก เนี่ยรอประมาณนี้มาใช่ไหมฮะ เนาะ เราพับ พับหนังไว้นี่ก่อนเนาะอ่า เนื้อลายสวยทำเหมือนแมว <laughs> แมวลายเสือ อ่ะแล้วเขากินกันยังไงเขาต้องเอาผักมาลองใช่ไหม ใช่ไหมครับ นี่ไหมแล้วก็เอานี่ไหม นี่ใช่ไหมครับ นี่ป่ะ แล้วก็เราเลือกว่าเราจะใส่ผักอะไร แล้วไม่ใส่ขนมจีนด้วยไหมฮะ ที่นี่เขาใช้เป็นเส้นขนมจีนเนาะบางที่อาจจะใช้เป็นเส้นหมี่ป่ะแต่ถ้าเส้นหมี่มันก็จะแบบว่า อะไรนะ ไม่มีความเด้งดึงใช่ไหมฮะเส้นขนมจีนมีความเด้งดึง แล้วก็แบบว่าฝากไว้ก่อน ใส่อะไรเพิ่มบ้าง นี่ดีกว่า เป็น ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็เป็น ตรงนี้โหระพานะครับ ใช่ไหมใช่แบบนี้ไหมฮะ แล้วก็พับๆอาหาร ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็อาจจะแบบเลือกน้ำจิ้มนะครับ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาชิมนะครับ อืม เนื้อปลาก็ สดหวานนะครับ น้ำจิ้มก็เดี๋ยวขออนุญาต กินเลยเพราะมันนัวแล้วมันแยกไม่ออก อันนี้มันเหมือนมีความ หวานหวานมีความ เหมือนใส่ถั่วอะไรด้วย กลมกล่อมดีมาอันนี้เป็นน่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ชิ้นเดียวกันไปเลยไม่ต้องห่อใหม่ อืม ถ้าเป็นเด็กๆต้องกินน้ำจิ้มอันนี้มันจะหวานหวานมันๆ อันนี้ก็เป็นแบบเปรี้ยวเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะครับก็เลือกตามสะดวกเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดการกับอาหารพวกนี้กันนะครับไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกที ครับเรียบร้อยนะฮะสามารถจัดการได้เกลี้ยงเห็นเป็นปลานี้เรากินหมดแล้วแต่ว่าเหลือแต่หนังปลาครับปลาถ้าย่างมาดีปลาสดก็จะสามารถลอกหนังออกมาได้ง่ายนะครับเนื้อปลาสดหวานกินง่ายน้ำจิ้มก็มีสองสูตรนะครับวิเคราะห์กันมาแล้วเป็นน้ำจิ้มถั่วตัด จะมีความมันของถั่วแล้วก็ความหวาน เด็กๆสามารถกินได้นะครับแต่ถ้าชอบจัดจ้านก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซึ่งเป็นสูตรมาตรฐานนะครับผักก็ให้มาพอสมควรสำหรับคนที่ชอบกินผักก็อาจจะกินเกลี้ยงนะครับประมาณนั้นแต่ว่า ก็ รสชาติอาหารก็กลางๆทำทางร้านเนี่ยเขาให้ ให้ทางออกไว้ว่าแต่ละคนอาจจะชอบกินไม่เหมือนกันก็สามารถที่จะบอก ทางร้านได้ว่าเราอยากจะใส่อะไรเพิ่มนะครับเขาเปิดไว้ให้แล้วนะครับมีถ่ายรูปกติกาการกินไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้มแซ่บนะครับหรือว่าส้มตำอะไรต่างๆนะครับน้ำจิ้มต่างๆเนี่ยก็จะทำลักษณะผมมองว่า ทางร้านเนี่ยเขาเน้นความเป็นอีสานรสชาติจะเป็นแบบอีสานเนี่ยนะฮะก็จะ แล้วแต่ว่าคนชอบผมอาจจะเป็นคนภาคกลางอาจจะชอบหวานเปรี้ยวหวานนี้หน่อยแล้วก็ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าทางร้านก็จะ สามารถบอกเลยว่าเป็น อีสาน original ประมาณนั้นนะฮะ ก็อาหารก็ถือว่า ราคาค่อนข้างเป็นมิตร ไม่ได้ราคาสูงมากนะครับเข้าถึงได้นะครับ นะฮะแล้วก็มีขนมให้เยอะเลย ครับ มีขนมให้เยอะเลย แล้วก็มี นี่นะครับร้านอาหารแล้วก็จะมี สลัดลอยแก้วในตู้เย็นก็มีนะฮะ มีสตรอเบอรี่ลอยแก้วมีลูกตาลลอยแก้วแล้วก็มี น่าจะเป็น พุดดิ้งนมสดนะครับแล้วก็อันนี้เลยนี่ผมชอบมากร้านไหนมีต้องกินเลยนะฮะขนมถ้วยนะฮะนี่ก็หลังอาหารที่รสชาติจัดจ้านเผ็ดนะครับแล้วก็กินขนมถ้วยไปเรียบร้อยนะฮะชอบมากๆเลยถือว่ามีทั้งข้าวหวานเครื่องดื่มอะไรก็ครบถ้วนนะครับเครื่องดื่มก็มีสไตล์ชาสไตล์น้ำชงสไตล์โซดาก็มีให้เราเลือกที่จะสั่งกินได้ง่ายๆเลยนะครับ หวังว่าวันนี้คงจะ ชื่นชอบกับอาหารฮาลาลอีสานที่ปัจจุบันก็เริ่มหากินได้มากขึ้นแล้วแต่ก็ก็มีร้านแบบที่ออกทำเป็นหลักๆก็มีมียังไม่มากนะครับแต่ว่ามี ก็เป็นเมนูเพิ่มเข้ามาในร้านอาหารต่างๆนะครับก็ต้องขอ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมนะครับเห็นได้ว่านี่มีซุ้มอะไรด้วยที่การมาที่นั่งก็เลือกที่นั่งได้นะครับมีหลากหลายสไตล์ สามารถที่จะนั่งซุ้มสวยงามเป็นส่วนตัวหรือว่าจะมานั่งแบบโต๊ะนั่งง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ สะดวกสบายถ้าเป็นซุ้มก็ลมธรรมชาติมีพัดลมจ่อนะครับในนี้ก็จะพัดลมหลายตัวหน่อยถ้าเกิดว่าอากาศร้อนฮะก็ อากาศโล่งโปร่งสบายที่จอดรถสะดวกสบาย ครับก็สำหรับเมนูนะครับของร้านอาหารเพชรมุสลิมนะครับเป็นเล่มเลยนะฮะ มีให้เลือกหลากหลายนะมาดูกัน ก็เนี่ยครับมีเมี่ยงปลาเผามีขนมปัง อ๋อปังน่ากินเลยนะครับ ถ้ามาค่ำๆเนี่ยก็น่าจะสั่งขนมปังมากินเนาะวันนี้เราอิ่มแล้วนะครับแค่นี้ก็กินอิ่มแล้วนี่เป็นร้าน ปลาเผาที่มีกุ้งเผาด้วยน่าสนใจนะครับโอกาสหน้าถ้ามาก็ไว้จะลองมาชิมกันนะฮะ อ่าแล้วก็ราคาอาหารที่ว่านะครับค่อนข้างเข้าถึงง่ายไม่แพงนะครับ นะฮะ มีเนื้อสเต๊ะลูกชิ้นย่างด้วยอาหารหลากหลายมากนะครับ เป็นอาหารอีสานชัดเจนแล้วก็มีอาหารเป็นข้าวก็มีนะครับตามสั่งสั่งได้ด้วยนะครับมีพอสมควร มีบิงซูด้วยโอ้โหร้านนี้มีครบเลยมาเป็นครอบครัวสามารถที่จะกินได้ตั้งแต่ คนผู้สูงอายุยันเด็กเด็กน้อยเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นร้านที่ เหมาะสำหรับครอบครัวมาทานข้าวในวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับสลามอะลัยกุม